อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อนๆมาดูกิจกรรมนะคะ ว่าบ้านเราหลังจากที่เราปิดร้านเสร็จน่ะ ช่วงเย็นแบบนี้ก็จะเป็นเวลาที่เราจะได้พักผ่อนกัน เด็กๆก็จะสนุกกับการเล่นน้ำหัวเราะสดใสไปตามประสา ส่วนฉันนะก็ใช้เวลามาดูแลสวนเล็มหญ้าให้ต้นไม้ได้หายใจบ้าง เหนื่อยจากงานทั้งวันแต่พอได้เห็นรอยยิ้มของลูกๆก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วจริงๆ ระหว่างที่เด็กๆสามพี่น้องเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน หม่ามี้เองก็เดินไปดูต้นมะละกอ เห็นมีใบเหลืองๆก็เลยเด็ดออกมา พอถือมาก็กลายเป็นของเล่นง่ายๆที่เอามาเล่นกับลูกๆต่อก็เป็นภาพเรียบง่ายนะคะ แต่เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆที่มีค่ามากที่สุดในทุกๆวัน พอเสร็จจากเล่นกับลูกๆ หม่ามี้ก็เดินต่อไปดูต้นมะเขือเทศที่ปลูกไว้ บางต้นก็เริ่มจะออกลูกเล็กๆ เห็นแล้วก็ชื่นใจ แต่ก็มีบางต้นที่ดูเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆไปบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเปรียบเสมือนชีวิตคนเราก็เหมือนกันนี่เนาะ ชีวิตเรานี่แหละมีทั้งวันที่สดใสและวันที่อ่อนแรง แต่ไม่เป็นไรเลย เราก็ยังคงดูแลต่อไป เพราะทุกความพยายามย่อมมีวันผลิดอกออกผล สู้กันต่อไปนะเจ้ามะเขือเทศ มาจ้า เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูผลมะเขือเทศของเราใกล้ๆกัน ต้นนี้มีอยู่3ผล ส่วนต้นนี้ก็3ผลเหมือนกัน เห็นไหมคะ ต้นสวย ลูกก็สวย จากแปลงมะเขือเทศก็เดินไปดูต้นมัลเบอรี่หรือต้นหม่อนที่ปลูกเอาไว้นานมากแล้วนะคะ ตอนนี้มีลูกสีแดงๆดำๆ หวานอมเปรี้ยวกำลังน่ากิน ก็เลยเก็บติดมือมาบ้าง พอเอาไปให้ลูกๆที่กำลังเล่นน้ำอยู่ได้ชิม นี่เลยจ้า ผลมัลเบอรี่ที่เราเก็บได้ เดี๋ยวเราเอาพาไปให้เด็กๆได้ชิมกันเลยค่ะ
นี่มามีมีอะไรให้
เชอรี
เอาคนละอัน
่
เอาคนละอัน
ใช่เชอรี่ที่ไหนกันล่ะคะ กะฟิยา ความสุขเล็กๆแบบนี้ไม่ได้มาจากอะไรไกลเลย
อามิลีน
แค่มีกิจกรรมเล็กๆร่วมกันในทุกเย็นก็เพียงพอแล้ว EP นี้ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย